พาครอบครัวมาเล่นน้ำทะเล
นี่นะครับโอ้โหดูสภาพน้ำท่วมนะครับโอ้โห เต็ม ดูน้ำนะครับนี่ครึ่งตัว นี่ น้ำหลับเป็นทุ่งเลย นี่นะครับก็ต้องลอยกระมังกันเลย นี่ ดูน้ำ <laughs> ลอยกระมังเลยนะครับนี่นะครับน้ำท่วม ถ้าเวลาออกไปเอาของบริจาคอะไรก็ต้องออกกันไปประมาณนี้แหละครับ ดูนะครับลำบากไหมลำบากอยู่นะครับพอน้ำท่วมค่อนข้างที่ว่าจะ เยอะเลย นี่ นี่
น้ำทะเล ข้างบ้านเรา อยู่ดีๆน้ำทะเลก็มาถึงหน้าบ้านซะงั้น เด็กๆเล่นน้ำสนุกกันใหญ่เลยเนี่ย ลอยกะละมัง ตอนนี้เรานั่งลอยกะละมังกัน
อย่าไม่ต้องเอาเล่นกันดีๆเล่นกันดีๆ ตรงนี้ยังลึก ตรงนี้
น้ำก็เริ่มขุ่นแล้ว เนื่องจากน้ำท่วมมาหลายวัน